สวัสดีครับวันนี้ดีก็สู่ช่อง เอ อาร์ ที วาย สี่สี่ห้าสี่ อยู่กับเกม พับ จี เซิร์ฟจีนกัน ว้าว อัปเดตมากมาย
จะขันให้มั่นคงไม่หลุดหลวม อีกอย่างก็คือจะต้องมีสลิง ยึดไว้เพื่อป้องกันการที่หัวเพลามันหลุด จะได้ไม่หล่นหาย ตรวจสอบสายไฟที่จะต่อเข้า speed shifter จะผ่านสวิตช์เป็น speed shifter ไม่หลุด หลวม ดูที่ ตอนนี้เป็นล้อที่สามตอนพักเบรก
คือปัดเปลี่ยนชื่อนะครับ ไอ ดี เนี่ย
ดูบันทิงเบรก อีกห่วงหนึ่ง
ผมเคยพาท่านผู้ชมไปเล่นด่านนี้ยัง ด่านซอมบี้
จะต้องคลายห่วง
ใครอยากดูคลิปผมหรือว่าอะไรก็ คลิป คลิปมาทุกวัน ทุกวันเลยอ่ะ คลิปมาทุกวันเลย มาวันละสองเวลาแล้ว
การถอดเองตัวแล้วก็กด
ตอนหกโมงลงคลิปตอน บ่ายสามแล้วก็สองสามทุ่มนะครับ มีสามเวลาขออภัยด้วย
ไม่ออก ทำยังไงได้ล้อหก ล้อหกอา ก็ดูล้อดู แท่งห้ามล้อให้มีอยู่ ปกติไม่บางเกินไป อ่ามาด้าน ด้าน ด้านแท่งแท่งสอง ก็จะมีกองลมดีๆอยู่เหมือนกัน ลองตรวจสอบแท่งเปิดนะครับเปิด ตรวจสอบปากหอพ่วง ของด้านแท่งสอง ทำท่าผิด เนี่ยเลื่อยจะต้อง แล้วก็จะไม่สามารถเก็บของได้ ถ้าเปิด พ่วงเลื่อยขึ้น ปากหอพ่วงต้องเปิด อย่าง ครบ ล็อกล็อก
มาแย่งทำพ่อด่าเลย โอ้โหตีซอมบี้ไม่ใช่เล็กๆนะ มันไหนว่า
ของรถจักร
มาให้เด็ก
ก็เราก็ตรวจสอบเหมือนกัน ด้านล่างตรวจสอบ ด้านข้างของ รถจักร พี เอ ด้าน L ก็จะมี กล่อง
อืม
สวิตช์ ว่าต้องการขึ้นเป็นเอาไว้ ตอนนี้ผมขึ้นไปแล้ว ปกติ หัวก็ออกลงเดินได้ ตอนนี้เราทำกันแล้วตัวเราก็ แกะกล่อง ตัวล็อกฝากล่องไว้ ก็ได้ติดไว้ มันต้องถ่ายให้ลมมันติดแล้วมันถึงจะนิ่ง ทำงานตลอดเวลา ถ้าเราไปเก็บไว้ลมมันจะไม่นิ่ง
ผมบอกเวลาตรงในการลงคลิปเลยว่ะ
จะเติมได้
ตอนเช้าบ่ายสามตอนกลางคืนห้าทุ่มอืม
ความ มั่นใจที่ว่า จะเติมเนี่ยเติมมาเต็ม เนี่ยเป็นประมาณหนึ่งกอง ก็เวลาเสร็จสิ้นในการตรวจเราก็ตรวจทราบต่อไปเราก็ขึ้นไปข้างบน เมื่อเราขึ้นมาอยู่บนรถจักรแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแอปเปิล ก็เราก็ต้องทำการ ที่สำคัญก็คือตั้งเข็มนาฬิกา ตอนนี้กี่โมงแล้ว สิบเจ็ดสามสิบสอง อ่านาฬิกาตรง แปดสี่ตรวจสอบให้ถูกต้องตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นก็ แปดสิบเลย อ่าทำการ ใช้ตัวเครื่องมือ ไปคือปรับแบบที่เราจะไม่ทำการ เราก็มาตั้งตามล้อ
อ้า
ตามล้อรถพ่วงล้อพ่วง
มา อยากเล่นเกมนักใช่ไหม
ให้อยู่ในท่า
กลับมา
ตัวล้อ มาล็อกวาล์วอยู่ในทิศท่าเอา
อยากเล่นเกม
ตามล้อ รถจักร ให้อยู่ท่าซ้ายไว้
ขึ้นมาหรือเปล่า
ไปเราก็ทำการต่อเบรกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังออก
อ้าว
ต่อเบรกเกอร์แบต จะต้องไม่มีการเก็บ สวิตช์ ออฟเครื่องก็ต้องอยู่ในท่าหลัง เปิดฝา
Fuck fuck
ฝาเพื่อตรวจสอบ
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เอ็มว่ามีการเอาหรือไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจ
ตัวนี้มันจะไม่มีตัวบิดเราก็จะต้องดูว่าเรามีตัวมาร์กไว้
มันจะมาเบียดกันอะไรเยอะแยะ
หันไปท่า ท่าที่ไม่ได้ขัดเอา แสดงว่า
สกิลกด
รถจักรรถจักรตัวนี้ไม่ได้ขัดเอา
เอ็งจุกอย่างเก่งอ่ะ
แล้วเราก็ตรวจไฟไฟรถจักร เปิดทุกอย่างเลย ตรงนี้เป็นเกจ ไฟเกจอันนี้เป็นพัดลม อันนี้เป็นไฟห้องขับ
อืม
เป็นไฟ headlight เรามี mark ไว้เขียนไว้ว่าของแก๊ปหนึ่ง แก๊ปสองเราก็เขียนไปก่อน หนึ่งเราก็ตรวจ ไฟต้องมา mark ติดไว้ ติด
อือ
ที่ตรงล่าง
เจอคนเดิมเล่นนะครับจังหวะนี้
ถ้ามองไม่มองไม่เห็นก็ใช้การเดินอ้อ
เฮ้
ปีนลงจากท่อขึ้นไปดู
โอ้โห
แล้วก็มาดูที่หลอดมาสเตอร์ไลท์ แล้วกันเปิดตรวจสอบดู สวิตช์ไฟ เอ็ม ยู shutdown ปุ่มเขียวจะต้องเปิด
บอกกันมั่งนะครับว่าภาพเป็นยังไงได้จากการปรับภาพให้มันดี
ล็อก เอ็ม ยู setup
ห้องสมุดมั่งไม่เคยเล่น
จะต้องอยู่ในท่า in ท่าเปิด
เป็นเหมือน พับจี ในเซิร์ฟไทยหรือเปล่าไปดูกันขอใกล้หน่อย
ตอนนี้ก็จะเป็นของ ชักเครื่องชักเครื่องก็จะมีไฟไฟเช็ค
ไม่กดเกิดว่ะ
แล้วก็พัดลมของฝั่งชักเครื่อง
มาละ เป็นแผนที่ห้องสมุดนะจ๊ะวันนี้
ต่อไปเราก็ทำการเข้า ของก็อาจเป็นช่วงหรือว่าหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้เพื่อ
ผมไม่ได้เสียบโปรแกรม stream อะไรเลยนะตอนนี้
ระดับน้ำมันหล่อลื่น
อ๋อเหมือนของไทยเด้เลย เฮ้ย กันดั้ม กันดั้ม เท่ปะ ถ่ายรูปแบบกันดั้มมา
เบรกเกอร์สามตัวนี้ต้องมาดึงนะครับ
เริ่ม
เป็นเบรกเกอร์ของสองตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของ
ภาพสวยกว่าพับจี
พัดลม ระบายความร้อน ตัวนี้เป็นของ เบรกเกอร์คอม ที่เราจะต้องตรวจสอบว่ามีไหมครับ เมื่อเข้ามาในห้องเครื่องยนต์แล้วก็ เราก็ดู จุดรั่วไหลของน้ำมัน หล่อลื่นน้ำมันเชื้อเพลิง ตามสูบตามท่อ
มีคนมา
มีการรั่วไหลหรือไม่ แล้วก็ดูที่ไดสตาร์ท จะต้องมีทั้งสองตัว ดูสายไฟไม่ให้หลุดหลวม ของปลอมไม่มีการรั่วไหลของน้ำมัน
โอ้โหกดยิงไม่ทัน
ต่อไปก็
เฮ้ยคิวไปห้าคิวนี่ผมโหดแล้วนะ
ด้านนี้ก็จะเป็น ไดชาร์จก็ตรวจสอบสายพาน ไม่ใช่เกินไป
มันมาละ
ตรวจสอบ
ยิงเพื่อ
อินซูเลเตอร์
สวย
ของ ไดชาร์จปลั๊กไม่ให้หลุดหลวม ด้านบนก็จะเป็นหลอดน้ำ การเติมน้ำก็สามส่วนสี่ของถัง ของหลอดก็ได้ เติมต่ำขั้นต่ำอย่าให้ต่ำกว่าสามส่วนสี่ แต่เติมเต็มก็ไม่ควร แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าบางที
มาละ สวย
บางทีไอ้ตัว หลอดน้ำเนี่ยเราเติ น้ำมันเต็มเราเรามองไม่เห็นลายน้ำเราก็มาตรวจสอบที่ตัว หลอดสัญญาณตรงนี้ได้สีเขียวมันจะติดกระพริบ แสดงว่าน้ำเต็ม สีขาวแสดงว่าไม่มีน้ำ แล้วก็ตรวจสอบพัดลมในห้องเครื่องตอนนี้เขายกเลิกใช้ไปแล้ว
เอ ดับเบิลยู ปืนที่โคตรเกล
ให้มันีมั่นคง
ยด เกลียดที่สุด อะไรยัง
อย่างท่อน้ำเราก็ดู
เฮ้ยเหี้ยสวยละ
ไม่ให้มีรอยน้ำรั่วน้ำหยด นะครับท่อน้ำใหญ่
เอาไปแดก
ที่ออกมาจากเครื่องยนต์
โอ้โห แม่ตายว่ะ
ต่อไปเราเข้ามาห้องรังผึ้ง เมื่อกี้เครื่องยนต์นี้ก็คือเครื่องยนต์หนึ่งนะครับไอ้รังผึ้งชุดนี้ก็จะต้องเป็นรังผึ้งของเครื่องยนต์หนึ่ง
สวยละ
เราก็ดู
จะเล่นกับใครมาเล่นมาเล่นกับ
การรั่วไหลหรือคราบต่างๆที่มันจะทำให้ท่อน้ำอุดตันบางทีจะมีเศษกระดาษมาอุดอยู่เงี้ยเราก็ทำการเอาออกไป
ผมวับหลอกมาก่อน มา เอ้า แย่งว่ะ
อันนี้จะเป็นคอม
จะยิงใคร
คอมเพรสเซอร์ของเครื่องยนต์ ที่สอง
มึงไม่เห็นเหรอ
ดึงเหล็กปลั๊กมา จิ้มดูว่ามันมี น้ำมันหล่อลื่นอยู่ไหม ต่อไปเราเข้ามาในห้องเครื่องที่สอง
มา
ห้องเครื่องที่สองนี้ก็จะเป็นด้านฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้าน L
จังหวะนี้ก็เป็นผมและที่จะเคลียร์ได้
ที่เราเข้าเครื่องยนต์ที่หนึ่งมันจะเป็นฝั่งด้าน R ฝั่งด้าน L ก็จะมีด้านหัวก็จะเป็น มีกล่อง engine start เราก็ดู
เฮ้ย โอ้โห มาแล้วมันบุกมาฐานแล้ว
น้ำอ่อนไหม เพื่อจะได้ทำการสตาร์ทที่
ฐานพวกกูแล้ว
เข้ามาดูที่ตัว shutdown valve
ผมนำนะครับจังหวะนี้
จะต้องคลายออก
ผู้เก็บบัญชี
ครั้งก่อนสตาร์ทจะต้องคลายออกแล้วก็
โอ้โห มีแต่ปืนกล
ตรวจสอบ actuator
มา ปืนก๊อก
ชำรุด สามารถกดได้ ตรวจสอบน้ำมันหล่อลื่นกรองน้ำมันหล่อลื่น
หน้าไม้ยิงใครดีวะ
ทำรถ
ว้า ได้เลย
ดูพวกเช็คพวก
ขอคนนิ่งๆ
ช่องนะ
ขอคน
ไปห่างฝาสูบ ให้มีไม่ให้มีพวกคราบน้ำมัน
อย่าเพื่อนขอ
การรั่ว ก็แจ้ง
มา
ตรวจสอบ
เก็บกลัวตาย
เทอร์โบจะต้องครบ
ใครจะตายก่อนกัน
ต่อไปเรามาทำการ
เป็นยากละตาเนี้ย
หล่อลื่น
เอ้ย โอ้ยังโหด
เช็ด
เล่นอย่างยาก <laughs> โอ้ด่านนี้ยาก ถามว่าจะเล่นด่านนี้อีกไหมก็ไม่เล่นแล้วนะ อยากคิดปิ่งเลย ไปเล่นแบบจีปกติดีกว่าเลย
วาล์ว
เวลอัพเลย เอ้ยด่านนี้เวลอัพแรงนะ ก็สามารถเล่นกันได้ ลิงก์โหลดผมจะสอนโดดเดือนหน้าครับ ดูวันที่ไว้ด้วย เดือนหน้าดู ป๋างง <laughs> ตะกี้หมดครับป๋า อ้าวพูดอะไรของมันนะ
รอยลองเข้ามาโอเคนะครับ ของของ alternator ก็ดูด้วยตาเปล่าได้เลยว่ามีอุปกรณ์อยู่ครบไหม อย่างเช่นอุปกรณ์ที่เป็น เอ็ม เอ อี ของสีแดงๆเนี่ย เอ็ม เอ อี แล้วก็ Rectify ครบ อันนี้ชุดบนนี่ก็จะเป็นของ Game Over
ผมจะไปเอาอะไรดี เฮ้ยเวลสี่สิบมี
ช่างตวงมอเตอร์
เอ ดับเบิลยู เอ็ม ว่ะ เวลอะไรวะมี เห็นมันมี เอ ดับเบิลยู เวลที่สี่สิบก็ถึงเพิ่งถึงเลเวลหก ไม่สนใจ แต่วันนี้โคตรเหนื่อยอะ ผมเข้ามาก่อนก็ซิล่าไม่ทันนะ เดี๋ยวจะไปเล่นพับจีปกติให้ผู้ชมดูนี่แหละ จะมี โกจิระกับคองแล้วก็เมกาก็ซิล่า รีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันนะครับ วันนี้ลงคลิปตอนประมาณห้าทุ่มนะ คลิปนี้เรียบร้อยรอดูกันได้เลย จะมีโฆษณาคร่าวๆออกมาก่อน โอเค สวัสดีครับ